ราชทัณฑ์เนี่ยเป็นปลายเหตุ นะเป็นปลายทาง ของผู้ถูกควบคุมตัวหรือผู้ต้องขังที่จะต้องมาตรงนี้ เราเจอทั้งผู้ต้องขังบางครั้งไม่ค่อยเชื่อฟังอย่างวันนั้นนะมีผู้ต้องขังเข้าใหม่เก้าคน มี ผู้ควบคุมตัวย้ายจากพิเศษธนบุรีไป พิเศษ กรุงเทพ ครับกลับมาสามกลุ่ม นะสามกลุ่มซึ่งไม่ยอมแยกออกไป ในที่ที่ควรจะไปคือหมายความว่าผู้ต้องขังหรือผู้ถูกควบคุมโรค มันต้องแยกมาอยู่ในที่ คนละที่แต่เขาไม่ยอมแยกออกจากกัน ท่านรองอธิบดีก็ต้องขอตรวจโควิด กว่าจะเซ็ตเครื่องมือได้ก็สี่ห้าทุ่มแล้วมาถึงไม่ยอมให้ตรวจอีก มาถึงตีสองก็ยังตรวจไม่ได้เห็นไหมครับนั่นแหละคือปัญหา แล้วถ้าเป็นพาหะแห่งโรคนำมาเนี่ย มันติดไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งตรงนี้เขาไม่รู้ แล้วก็ออกมาพูดอยู่ตลอดเวลานะครับผมจะชี้ให้เห็นว่าความยุ่งยากมันเกิดจาก การ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้ต้องขังผู้ถูกควบคุมตัวหลายคน แต่เราอยาก เรียนว่าไม่อยากฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับประเทศชาติวันนี้ยังต้องการความร่วมมือร่วมใจนะครับให้ช่วยกัน ราชทัณฑ์เนี่ยเป็นปลายเหตุ นะเป็นปลายทาง ของผู้ถูกควบคุมตัว